สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆหนาวๆครับ
ให้ยังน่ะ
ไหนล่ะ
เอา
เอา แตงโมครับแตงโมแตงโม นานาง
งามแห้งแท้บ่ต้องห่วงแน่
มางามแฮง
สูงสุดหน่วยแม่น
สู้ๆหน่อย
อีหลีสูงสุดหน่วยบักแท้นี่ม่วนนี่มาตรฐานเลยล่ะ
ใส่ขายยังไงนี่
ถุงห้าสิบบาท หลายหน่วยสามสิบสี่สิบบาทห้าสิบบาทมีเบิด
เออ
แม่น
หน่วยยี่สิบล่ะ
หน่วยสิบคือบ่มีแต่มีแต่รุ่นนี้เบิดใส่นี่เบิดเลยแม่นหน่วยสามสิบสี่สิบเอาถุงอะไร ถุงห้าสิบสามหน่วยสี่หน่วยสองหน่วย
บ่
งามๆเลยล่ะ
โอ้ยหนึ่งงามเลย
แม่นงามแห้งบักแท้นี่
ถุงห้าสิบสิไปขายไสนี่
สุก แม่นถุงห้าสิบ ฮะ
สิไปขายไส
ขี่ไปเรื่อย
บอกสิไป สิไปเต้นน้ำมันนี่นี่พายุนี่
ขี่ไปเรื่อย
แม่นเกี่ยวพายุนี่เต้นน้ำมันนี่นี่
เพราะฉะนั้นขี่ไปเรื่อย
อืม
นี่คือพ่อค้าที่อยู่บ้าน หมู่หาครับ
อืม
วันที่สิบสี่มกราปีหกหกสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นอยู่ข้างเฮือนเพิ่นล่ะพี่น้อง
อืม
<laughs> ที่น้องอิงไปสมัครหลังเวทีนะครับ
เอาจำได้เอา
นี่แหละพ่อเยนาน
เอาจำได้เอา
พ่อเยนานบ้านปานาโนนครับ แต่ว่ามันขึ้นเป็นบ้านคู่หมู่หานะครับ
อืม เอาหน่วยหนึ่ง
สนับสนุน
เอาจุดนะครับ
เอาถุงนั้นให้ผม
อืม
ห้าสิบบาท เดี๋ยวซื้อไปอีก เนื้อนี่จักบาท
สามสิบบาทไปเลย มา
ลดให้แหน่
งามเลย อ่าๆวาง
ลดให้
เดี๋ยว
อ่ะ ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ มื้อนี้เช็คอุณหภูมิแล้วอยู่ที่สิบแปดองศาครับพี่น้องเมื่อวานสิบเก้ามื้อนี้สิบแปดครับ ลดลงเรื่อยๆเนาะครับเนาะพูด ควายกำลังหาหญ้ากินหญ้า ตะเวนกำลังขึ้นครับ พูดน้องวาสนา วาสนากำลังกินหญ้าอยู่ เมื่อคืนก็หลังจากที่กินหมูกระทะกันแล้วนะครับ ทางน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ได้ซ้อมเพลงเพิ่นอีกจักคราวนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยอากาศมันเย็นแรงเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องเข้าห้องนะครับ ร้องได้แค่บ่บ่โดนครับแป๊บเดียวก็หาหม้องนอนกันล่ะครับพี่น้อง หาหม้องนอนก็ยากแน่เพราะว่าอากาศมันเย็นครับ ต้องเข้านอนในห้องนะครับบ่าวโทนก็ซุ่มแอดมินเพจจริงเพจปลอมก็นอนบังผ้าม่านครับผ้าห่มคนละผืนสองผืนตุ่มเข้าไปครับ แต่พออาชิตะกับพ่อนนท์ไปตลาด ตื่นขึ้นมาประมาณตีเกือบตีสองนี่ล่ะเห็นแต่เพิ่นไปตลาดมาครับ ไปได้ไอ้ซอยจุ <laughs> สามสิบกีบพันตับเพิ่นว่า จัดเลยมื้อคืนนี่เพิ่นพากันจัดโอ้ยบ่ไหวแล้วหนาวแฮงบ่ลุกบ่ได้เพิ่นก็ดังไฟเตานะครับ ผิงจีนำไปย่างนำแล้วก็จุนำนะครับพออาชิตาขึ้นไปนอนดาดฟ้าพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิบรรยายเลยขนาดในซุ้มก็ยังหนาวปานนี้ ขึ้นไปดาดฟ้าแหมนอนในถุงเพิ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นมีถุงนอนนะครับก็สิดีแน่อยู่ดอกก็สิเย็นแน่อยู่ถุงนอนนะครับ เย็นพอส่ำหนึ่งอ่ะอุ่นๆนะครับ มีหลายคนบอกบ่าวโทนอยู่ว่าบ่าวโทนคือบ่ซื้อถุงนอนว่าซั่นก็อยากซื้ออยู่พี่น้องแต่ว่าบ่าวโทนมันบ่ได้ไปไอ้ไสคือพ่ออาชิตะนะครับพ่ออาชิตะเราไปหันมานี่ เราไปนำหมอลำจังซี่แล้วก็เอาถุงนอนออกมานอนแม่นบ่ครับ แต่ว่าบ่าวโทนบ่ได้ไปไสก็สิเอาถุงนอนออกมานอนมันก็บ่คือนะครับ เพราะว่าอากาศมันบ่ได้หนาวอยู่ตลอดนะครับ มันก็เดี๋ยวก็ร้อนครับจักสิหนาวได้พอสามมื้อบ่ดอกมื้อนี้มื้อที่สองครับ นี่แล้วก็สิถ่ายคลิปอัปเดตแล้วก็สิไปไอ้จดบัญชีต่อครับพี่น้องนั่งจดบัญชีเย็นๆนะครับซ้ำบ่มีลมครับพอมีลมมาแล้วบัดนี้เวลาเรานั่งจดลมมันพัดนะครับปลิวกระดาษวื้นๆๆๆเมื่อคืนฝันเห็นน้องตุลูครับจั่งใดยังฝันเห็นน้องตุลูยังบ่ทันได้ย่างไปเบิ่งหลังบ้านเลยครับ ตอนนี้ตื่นมาก็มาไอ้ตลาดเช้ามาพอดีนะครับตื่นล้างหน้าล้างตาครับบ่ต้องว่าอาบน้ำเด้ตื่นล้างหน้าล้างตาแล้วก็ตลาดเช้ามาก็มาหาไอ้ปาท่องโก๋กินกับน่ะไอ้กาแฟนะครับ แล้วบัดนี้ พ่อใหญ่นานเลามาขายบักแตงโมพอดีก็เลยซื้อบักแตงโมไว้ครับ เพื่อกินแซ่บๆหวานๆมีแรงนะครับ แต่ว่าบักแตงโมนี่ทีมงานรถตู้คือสิกินบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเย็น เป็นบักแตงมันเย็นนะครับ มันสิไอนะครับ หลายๆคนยังไออยู่นะครับ แต่ว่าบักแตงโมนี่ซื้อไว้กิน มันหวานครับ กินแล้วมีแรงบ่แม่นหยังดอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เมื่อยๆกิน โอ้ย จั่งแม่นมีแรงกินกับข้าวก็ดีครับ คนกินข้าวยากยากนี่ คนที่กินข้าวกลืนข้าวบ่ค่อยลงนี่ กินข้าวกับบักแตงโมนี่ จั่งแม่นมันกินแซ่บกินง่ายเดะพี่น้อง มันไหลลองไหลลองลงเลยเดะ จักมันเป็นนำอิหยัง กินข้าวกับบักแตงโมนี่จั่งแม่นแซ่บ นี่ครับ แล้วก็บรรยากาศครับพี่น้องก็รอนะครับเนาะ ผู้ใดนั่น นกกระเว้าฮ้องกะเว้ากะเว้าอยู่นั่น คือเพิ่นสิมาหาจับคู่อยู่แถวนี้ล่ะพี่น้อง พอเพิ่นได้คู่แล้วเพิ่นก็สิไปหาไข่ใส่รังผู้อื่นว่าซั่น <laughs> เอฟ ซี ว่า นกกระเว้ามันบ่เฮ็ดรังตัวบ่าวโทนพุ่นน่ะ โอ้ อีหลีล่ะเห็นสมัยเรียนแต่กี้ดอกว่า กาเอ๋ยกาเว้า ไอ้อิหยังเกาะ ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกตัวเองอิหยังประมาณนั้นนะครับ เพิ่นสิไปไข่ใส่รังกานะครับ ไข่ใส่รังกาแล้วบัดนี้กาก็สิฟักไข่เพิ่นลูกแตกออกมากาก็สิเลี้ยงเอาบาดนี้ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเอ้ามันคือบ่แม่นมันคือเป็นกาเว้าว่าซั่นนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นกกาเว้าบ่เฮ็ดเรือนครับ สิไปไข่ให้กานะครับ นกกาเว้า ก็เลยเพิ่นฮ้องอยู่นี่นี่หลายมื้อแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นคือสิบ่ทันได้คู่นะครับ ก็เลยยังฮ้องอยู่ บรรยากาศยามเช้าๆครับ บัตรแข็งวันที่ สิบสอง มกราคมตอนนี้จำหน่ายไปได้อยู่ที่ สามพัน ใบนะครับ เหลืออีก สองพัน ใบเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดไอ้สนใจเก็บบัตรแข็งไว้เป็นที่ระลึกนะครับ หรือว่าสนใจสั่งซื้อบัตรแข็งแล้วก็เข้ามาชมงานก็ได้คือกันครับ เป็นรูปแบบสคสอวยพรปีใหม่ด้านหลัง เป็นคำอวยพรปีใหม่ที่น้องอุ๋งอิ๋งเขียนด้วยลายมือตัวเองครับ ก่อนตีพิมพ์นะครับ ส่วนด้านหน้าก็สิเป็นรูปน้องอุ๋งอิ๋ง รูปวัด รูปเกี่ยวกับงานนี่แหละครับ ทั้งหมดหารูปแบบนะครับเนาะอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ